สวัสดีครับชาว เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้ เรามาทำการดีไซน์แบบนะครับ Lighting ใน Ware House นะครับ ซึ่งคราวที่แล้วนะครับผมได้ทำแบบให้น้องๆวางตำแหน่งให้น้องๆไว้ให้ แล้วก็อธิบายในการใส่ของ circuit นะครับแต่ละวงจรว่าใส่ยังไงนะครับ ซึ่งผมคิดว่าน้องๆทุกคนน่าจะมี อยู่ในหัวหมดแล้วนะครับ ทีนี้มาดูแนวแนว ก็เรียกว่าแนวการดีไซน์นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เฉลยนะครับ ก็คือถ้าเฉลยก็เหมือนข้อสอบนะครับ อันนี้ไม่ใช่ข้อสอบ ก็คือใครจะดีไซน์แบบไหนก็ได้ แต่ผมจะทำเป็นแนวทางนะครับ ที่ผมทำไว้เพื่อให้น้องๆดูว่า เราวางตำแหน่งของโคม high bay นะครับใน Ware House ไว้ ทีนี้ถึงการดีไซน์ลงแต่ละ circuit นะครับว่าไปควบคุมตู้ไหน แล้วก็เวลา เปิดปิดจากเบรกเกอร์นะครับ หรือว่าเขาเรียกภาษาช่างสั้นๆเขาเรียกว่าเบรกนะครับเราเปิดจากเบรกตัวไหน ควบคุมตรงไหนบ้างนะครับ เรามาดูกันนะครับ ทีนี้คือผม ได้ดีไซน์นะครับแนวแนวทางการดีไซน์นะครับ ซึ่งแต่ละแถวก็จะมีสอง circuit นะครับ ถ้าน้องๆดูนะครับ circuit แรกนะครับ มีหนึ่งนะครับ อันนี้คือ circuit นะครับ สองนะครับ สาม สี่ ห้ามีทั้งหมดห้าโคมนะครับ circuit แรกก็คือ circuit ที่หนึ่งนะครับ ไปกิน แอล พี ดับเบิลยู เอส หนึ่งขีดหนึ่งก็คือแผง W แอล พี ดับเบิลยู เอส แผงที่หนึ่งแล้วก็กิน circuit ที่หนึ่งนะครับ แล้วเราไปดู circuit ที่สองนะครับไอ้ circuit ที่สามนะครับ เพราะว่าฝั่งซ้ายมือจะมือเรียง circuit หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้านะครับ ด้านขวามือสอง สี่ หก แปด สิบนะครับ circuit ที่สามนะครับ อันนี้หนึ่งโคมสองโคม สามโคม สี่โคมนะครับนั้นมันจะน้อยไปโคมหนึ่งนะครับ น้อยกว่า circuit ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็เขียนบอกว่า แอล พี ดับเบิลยู เอส หนึ่งขีดสามนั่นหมายความว่า ชื่อที่เราจะเอา สายไปลงแผงก็คือ แอล พี ดับเบิลยู เอส หนึ่ง แล้วก็เป็น circuit ที่สามที่เราจะเข้าตัวเบรกนะครับ ซึ่งมันก็จะ run ไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ จนครบ ของ แผงโหลด แผงโหลดที่ที่ผมกำหนดไว้ก็คือ สี่สิบสอง circuit นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ สี่สิบสอง circuit มันก็จะอยู่แถวนี้พอดี นี่คือหนึ่งแผง นะครับ นี่คือหนึ่งแผง นะครับยังเหลือสองแถวสุดท้ายกับด้าน canopy นะครับด้าน canopy ข้างหน้า แล้วก็ canopy ข้างหลังนะครับ ทีนี้ ของ แผงโหลดแผงที่สองก็คือเป็น แอล พี ดับเบิลยู เอช สองขีดหนึ่งนะครับขีดหนึ่งกับขีดสองก็เหมือนเดิมนะครับขีดหนึ่งก็มีทั้งหมดห้าโคมนะครับแล้วก็ circuit ที่สามมีทั้งหมดสี่โคมนะครับทีนี้มาดูตัว canopy ด้านหน้าก่อนซึ่งคราวที่แล้วผมบอกว่าให้น้องๆดีไซน์สอง circuit ซึ่งมันเยอะไปผมก็เลยหั่น นะครับแค่นี้ หั่นอันนี้คือสอง circuit นะ circuit ละห้าโคม นะครับตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับซึ่งผมก็จะดีไซน์เหมือนเดิมนะครับสอง circuit นะครับ circuit ต่อไปก็คือเป็น circuit ที่ห้านะครับเพราะว่าไอ้นี้หนึ่ง หนึ่ง สามจ่ายไปแล้วเพราะฉะนั้น circuit ที่ห้า circuit ที่ห้ามีอะไรบ้างนะครับ circuit ที่ห้านะครับก็คือหนึ่งโคมนะครับสองโคม เดี๋ยวนะหนึ่งโคม สองโคมนะครับสามโคม สี่โคม นะครับ circuit ที่ห้ามีสี่โคมนะครับส่วน circuit ที่ เจ็ดนะครับ circuit ที่เจ็ดมีหนึ่งโคม ครับสองโคม สามโคม สี่โคมนะครับอย่างละสี่นะครับตรงนี้นะครับ circuit ที่เจ็ดอย่างละสี่โคมนะครับ พอมาดูตัวนี้นะครับ มาดู circuit ที่ เก้านะครับ circuit ที่เก้ามี หนึ่งโคม สองโคมสามโคม สี่โคม ห้าโคม ฝั่งนี้มีห้าโคมนะครับ circuit ที่เก้านี้มีห้าโคมแล้วก็ไป circuit ที่สิบเอ็ดนะครับ circuit ที่สิบเอ็ดหนึ่งโคม สองโคม สามโคม สี่โคม ห้าโคมนะครับ circuit ที่สิบเอ็ดนะครับมี ห้าโคมเท่ากันก็คือ circuit ที่เก้ากับ circuit ที่สิบเอ็ดนะครับส่วน circuit ที่ ห้ากับเจ็ดนี่อย่างละสี่นะครับ ทีนี้ นะครับ เรามาดูฝั่งนี้ canopy ฝั่งนี้นะครับ มันเป็นสวิตช์สองทางอันนี้เป็นโคมสองคูณสามสิบหก วัตต์เป็น หลอด แอล อี ดี ใช้บัลลาสต์อิเล็กทรอนิกส์นะครับไม่เราไม่ได้ใช้เป็นบัลลาสต์เป็นเหมือนเมื่อก่อนที่เป็นขดลวดนะครับส่วนตัวนี้เป็นจะเป็นบัลลาสต์อิเล็กทรอนิกส์หมดเลยนะครับมันก็จะประหยัดไฟนะครับทีนี้ ตรงนี้นะครับผมให้กินสอง circuit นะครับ circuit A ก็คือ circuit ที่สิบสามนะครับมันก็จะลิงก์เลยโคมเว้นโคมโคมเว้นโคมโคมเว้นโคมนะครับ ต่อไปก็เป็น circuit ที่สิบห้าเป็น circuit ที่ B circuit B ก็เหมือนกันนะครับ circuit B ก็โคมเว้นโคมโคมเว้นโคมนะครับทั้งหมดมัน แถวละ circuit ละสิบเอ็ดโคม นะครับตัวนี้อาจจะเยอะหน่อยนะครับ นี่คือการดีไซน์นะครับซึ่งถ้าน้องๆเห็นว่ามันไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับเราวางแผนให้ดีๆว่าจำนวนโคมเนี่ยมัน balance กันไหมนะครับบางโคมอาจจะไม่ balance อาจจะมากไปกว่าหนึ่งโคมหรือ มากไปกว่านั้นก็เราต้องมาจัดให้มันเอ่อ ให้มัน balance phase ให้ได้นะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะดูเอาพวกนี้นะครับไปลงใน แผง load schedule นะครับเป็นตาราง load schedule นะครับแล้วก็เรามา balance phase นะครับก็คือจัดให้มัน phase มันใกล้เคียงกันมากที่สุดเท่าที่จัดได้นะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะขยายให้ดูแต่ละส่วนตรงนี้ให้น้องๆดูนิดหนึ่งเพื่อ ให้เกิด ความเข้าใจนะครับตัวนี้ผมขยายในส่วนของ circuit ตัวนี้นะครับ ห้ากับเจ็ด ตรงนี้นะครับผมขยายตรงนี้ให้ น้องๆมาดู นะครับ นี่นะครับ circuit ที่ห้า circuit ที่ห้ามีหนึ่งโคมสองโคม สามโคม สี่โคม ห้าโคมนะครับห้าโคมเมื่อกี้ผมโทษทีมันตัวเล็กผมนับผิดนะครับห้าโคมนะครับแล้วก็เป็น circuit ที่เจ็ดนะครับตรงนี้เป็น circuit ที่เจ็ดนะครับมันหายไป circuit ที่เจ็ด หนึ่งโคมนะครับสองโคมสามโคมสี่โคมห้าโคมนะครับ อันนี้ห้าโคมนะครับ circuit ที่เจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้นะครับของ circuit ที่ ที่เก้ากับ circuit ที่สิบเอ็ดเดี๋ยวผมมานับดูมันทั้งหมดกี่โคมนะครับตัวเล็กทลายนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอย่างละห้าถูกต้องนะครับนี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดอ่านี้ถูกต้องไปว่าแถว circuit ที่ห้ากับ circuit ที่เจ็ดเนี่ยอย่างละห้าโคม circuit ละห้าโคมนะครับ ส่วน circuit ที่เก้ากับ circuit ที่สิบเอ็ดนี้อย่างละหกโคม นะครับ นะครับอันนี้เราจะเห็นน้องๆจะเห็นว่าเวลาผมชี้นะครับใส่ลูกศรชี้ ว่าไปที่แผงไหนกิน circuit อะไรนะครับเราก็จะใส่การดีไซน์เนี่ยเขาจะไม่ใส่เยอะไม่ใส่รายละเอียดเยอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะดูลำบาก มันจะดูเยอะแยะไปดูจะ ถ้าใส่ตัวเลขตัวหนังสือเยอะมันจะไปทับแล้วก็จะดูพวก เส้นที่เขาโยงหรือตำแหน่งโคมที่เขาโยงเนี่ยมันก็จะ ดูไม่ละเอียดพอนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเขาออกแบบดีไซน์เนี่ยเขาจะออกแบบอย่างคร่าวๆอย่างนี้มาให้นะครับเพื่อที่ให้เราไปสามารถมองเห็นรายละเอียดแล้วไปทำ shop ได้นะครับเขาจะไม่ใส่รายละเอียดเยอะนะครับเขาจะออกแบบประมาณนี้นะครับทีนี้ ตัวนี้นะครับส่วนด้านนี้นะครับผมขยายตรงนี้มาให้น้องๆดูนะครับว่า มันเป็นยังไงตรงนี้ก็คือเป็นสวิตช์สองทางนะครับสองตัวดับ A กับดับ B นะครับอันนี้คือดับ A นะครับตัวนี้คือดับ B นั้นก็คือเวลาเราประหยัดไฟเราเปิดดับ A ก็คือเปิดดวงเว้นดวงเปิดดวงเว้นดวงแต่ถ้าสมมุติว่าเราต้องการแสงสว่างร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็เปิดทั้งสองสวิตช์อะไรประมาณนี้นะครับเหมือนกับการดีไซน์อยู่ในนี้เหมือนกันนะครับที่ผมทำเป็นสอง circuit เพราะว่าเราประหยัดไว้ ประหยัดพลังงานนะครับ ถ้าเราของไม่เยอะหรือทำงาน ก็เรียกว่าน้อยพื้นที่น้อยเราก็เปิดแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเปิดดวงเป็นดวง แต่ว่าสมมุติว่าเราทำ full เลยนะพื้นที่เดียวนี้เราทำงานเต็มหมดเลย เราก็ต้องเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อได้ให้มีแสงสว่างพอกับการใช้งานนะครับ ทีนี้ตำแหน่งตู้อ่ะอันนี้ผมขยายตำแหน่งตู้มาให้นะครับ ช่วงตรงนี้นะครับตำแหน่งตู้ก็มีสองตู้นะครับนี่คือตู้ตำแหน่งของตู้แผงโหลดนะครับ ที่จะใช้คุมแสงสว่างตรงนี้นะครับ รวมกับเดี๋ยวผมจะออกแบบเพิ่มในระบบอื่นๆด้วยนะครับ เกี่ยวกับไฟฟ้าและสื่อสารนะครับ อันนี้คืออันนี้คือเป็น แผงที่หนึ่งนะครับ แผงที่หนึ่ง แผงที่หนึ่งก็คือ แอล พี ดับเบิลยู เอส หนึ่ง อันนี้ แอล พี ดับเบิลยู เอส สอง นั่นคือแผงที่สองนะครับ ทีนี้เรามาดูไอตัวที่ผมจะหยิบไอตัว ก็เรียกว่า load schedule นะครับ load schedule ซึ่งจะมีสองนะครับ ผมให้ดูหัวก่อนนะครับ ซึ่งเขียนอันนี้ก็คือ ชื่อนะครับ ชื่อแผง แอล พี ดับเบิลยู เอส หนึ่ง นะครับ มี capacity อ่าอันนี้ก็คือความจุ สี่สิบสอง circuit นะครับ main ที่เราเอามาสมมุติว่าเอามาจาก เอ็ม ดี บี นะครับ อันนี้โปรเจกต์ชื่ออะไรก็ว่าไปที่เราทำนะครับ โปรเจกต์อะไรก็ใส่ไปนะครับ ในลักษณะการติดตั้งอะไรพวกนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูการ หยิบมาใช้นะครับ อันนี้นะครับผมให้ดูหัวก่อนไล่ไปเรื่อยๆ นั้น circuit ที่หนึ่งนะครับ lighting นะครับ circuit ที่หนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ circuit ที่หนึ่งมี ห้า นะครับห้าชุดห้าชุดเราเอาตัวเลขนี้มาจากไหนนะครับห้าชุดนะครับ เราเอามาจากไหนก็คือ จำนวนวัตต์นะครับจำนวนวัตต์ก็หนึ่งร้อยแล้วคูณด้วยจำจำนวนชุดนะครับจำนวนวัตต์ก็พูดง่ายๆหนึ่งร้อยนะครับ หนึ่งร้อยวัตต์นะครับ มีจำนวนกี่ชุดคูณด้วยห้านะครับ หารด้วยตัว power factor ศูนย์จุดแปด นะครับตรงนี้มันทำได้สองกรณีนะบางคนเขายังไม่ใส่ power factor เขาจะมารวมตรงนี้เลย ด้านท้ายนี้ก็ได้นะครับ มันแล้วแต่สไตล์มันจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าการทำ load schedule ในการดีไซน์เนี่ยความละเอียดเนี่ยนะครับ มันก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สไตล์เนี่ยมีหลายสไตล์นะครับ บางคนเขาไม่ไม่ใส่ A B C D ตรงนี้นะครับเขาไม่ใส่จำ โหลดจำนวนของ โวลต์แอมป์มาให้นะครับเขาจะใส่โฟนไปเลยนะครับ ก็แล้วแต่รายละเอียดนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเวลาเราทำงานแล้วเรา เขาเรียกว่าประมูลได้งานแล้วทีนี้พวกควบคุมงานเนี่ยเขาจะขอรายละเอียดในในการทำ load schedule ตรงนี้เยอะขึ้น อาจจะมีค่า demand ด้วย demand ของ Demand load นะอาจจะมีเพิ่มอะไรรายละเอียดเยอะๆในนี้ก็แล้วแต่เขาส่วนเราการดีไซน์ออกแบบเนี่ยคือเราออกแบบมาให้คร่าวๆซึ่งจะเป็นประมาณนี้ก็คือมีรายละเอียด พอสมควรนะครับแต่ถ้าจะลึกนะครับมันอยู่ที่ owner ทาง owner หรือพวกควบคุมงานว่าเขาจะเอาละเอียดมากกว่านั้นเราก็ ทำให้เขาตอนที่เราทำ as built นะครับเพราะนั้นคือมันนิ่งแล้วนะครับหมายถึงว่าอาจจะโคมไฟอะไรพวกนี้บางทีเวลาเราทำจริงก็อาจมีการเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มจำนวนมากขึ้นเพราะฉะนั้น จำนวน ของโวลต์แอมป์ตรงนี้ก็อาจจะเพิ่มอาจจะเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเราเวลาดีไซน์เวลาเขาดีไซน์ก็จะดีไซน์คร่าวๆมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นรายละเอียดตรงนี้ก็มีระดับหนึ่งนะครับรายละเอียดที่ทางคนเขาต้องการมากกว่านั้นอาจจะตัวมีตัวเรียกว่า demand load อะไรพวกนี้อาจจะมีเพิ่มเข้าไปอีกอะไรพวกนี้ก็อาจจะเพิ่มเข้าไปนะครับส่วนตัวนี้เราดีไซน์เราก็จะทำประมาณนี้ก่อนนะครับทีนี้ตัวเลขมาจากไหนนะครับก็มาจากตรงนี้นะครับ อันนี้คูณกันคูณกันแล้วได้ก็ห้าร้อยนะครับหารด้วย ศูนย์จุดแปด ก็จะได้อยู่ประมาณหกร้อยยี่สิบห้า โวลต์แอมป์ นะครับเพราะนั้นเราก็ใส่เลย นะครับก็คือหกร้อยยี่สิบห้าแล้วก็เป็น circuit ที่สาม circuit ที่สามมีแค่ห้าอ่ามีแค่สี่ดวงเราก็ใส่เหมือนกันใช้ทำนองเดียวกันหนึ่งร้อยวัตต์คูณสี่นะครับหารด้วย ศูนย์จุดแปด นะครับหารด้วย ศูนย์จุดแปด ก็จะอยู่ประมาณห้าร้อยนั้นน้องๆก็จะเห็นแล้วว่าว่าไอ้ที่มาที่ไปมันมาอย่างไงนะครับอันนี้เราก็หยิบใส่เลยนะครับว่า lighting warehouse เราตามที่เราดีไซน์ไว้นะครับพอเราดีไซน์เสร็จแล้วนะครับ เราก็เอารายละเอียดใส่นะครับว่ามีอะไรบ้างอันนี้ก็คือหกร้อยยี่สิบห้า โวลต์แอมป์นะครับถ้าทำออกมาให้เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นแอมป์นะครับว่าจะสายสายขนาดเท่าไหร่นะครับก็คือเท่าไหร่ครับ หก สอง ห้า หาร สอง สอง ศูนย์ ก็อยู่ที่ประมาณ สองจุดแปด แอมป์นะครับตีไปสามแอมป์เผื่อนะครับเพราะฉะนั้นสายที่เราใช้คือสาย สองจุดห้า สาย สองจุดห้า เนี่ย ในระบบโรงงานเนี่ยเขาให้ใช้ขนาดเล็กสุดก็ไม่ให้ใช้ หนึ่งจุดห้า นะครับ เล็กสุดก็คือ สองจุดห้า นั้น สองจุดห้า สายพวกนี้นะครับ ที ดับเบิลยู สองจุดห้า เนี่ยมันทนกระแสได้ถึง สิบห้าถึงสิบหก แอมป์นะครับเพราะฉะนั้น แต่ละ circuit ที่เราใช้เนี่ยเราใช้แค่สามสมมติว่า สองจุดแปด เอาตีว่าสาม แอมป์ซึ่งเหลือเฟือนะครับเพราะฉะนั้นสายที่เราใช้เนี่ย มันยังเหลือเฟืออยู่นะครับทีนี้สายขนาดมีทั้งหมดสามเส้นนะครับรวมถึงกราวด้วยนะครับก็มีสาย L สาย N แล้วก็มีสายกาวเพราะฉะนั้นสายท่อที่ใช้เราใช้ขนาดสี่หุ่นก็พอนะครับแล้วก็เป็นท่อบาง อี เอ็ม ที นะครับดังนั้นรายละเอียดที่เราเอามาใส่นะครับพอเราได้แอมแต่ละ แต่ละ circuit นะว่าแอมขนาดเท่าไหร่เราก็หยิบมาใช้อันนี้ก็คือใช้หนึ่ง pole สิบหกแอมป์นะครับ นะครับก็คือตามนี้อันนี้เราก็หยิบไปเรื่อยๆนะครับมันถ้าน้องๆสังเกตดูนะครับว่า รายละเอียดที่หยิบใส่ไปนะแต่ละ circuit นะครับ circuit ที่หนึ่งก็หกร้อย ยี่สิบห้า circuit ที่สอง ห้าร้อย circuit ที่สามก็คือหกร้อยยี่สิบห้ามันก็จะไล่มาเรื่อยๆนะครับไล่มาจนครบนะครับ lighting นะครับ ทีนี้เขาก็มีการรวมนะครับมีการรวมโวลต์แอมป์แต่ละเฟสนะครับถ้าน้องๆสังเกตดูมันจะ เท่ากันหรือใกล้เคียงมากที่สุดเจ็ด แปด เจ็ด ห้า เจ็ด แปด เจ็ด ห้า เจ็ด แปด เจ็ด ห้านะครับแล้วก็เอาสามตัวนี้นะครับ มาบวกก็จะได้สำหรับตัวนี้ นะครับพอได้สำหรับตัวนี้นะครับอันนี้คือเป็นค่าของโวลต์แอมป์นะครับทีนี้เราก็จะมาทำไอ้ตัวนี้เพื่อที่จะ เอาขนาดของเบรกเกอร์ นะครับแล้วก็ขนาดสายที่เราจะใช้นะฮะทีนี้เราจะทำยังไงตามสูตรนะครับตามสูตรตามสูตรใน เข้าหลักการนิดหนึ่งนะครับผมจะเปิดสูตรนิดหนึ่งนะครับตามสูตรนะครับซึ่งเขาจะบอกว่า นะครับตามสูตรผมจะเขียนสูตรให้ดู นะครับ ก็คือ พิกัดกระแสสายป้อนนะครับ สายป้อนกันแล้วกันนะ ตามสูตรเขาบอกว่า I ก็คือเป็น feeder จุดสองห้า คูณด้วย หนึ่งพัน แล้วก็คูณด้วย L นะครับ แล้วก็หารด้วย นะครับ หารด้วย รูทสาม คูณด้วย สามร้อยแปดสิบอ่านี่คือตามสูตร ผมขยายดีกว่ามันเล็กไป เมื่อกี้ตามสูตรนะครับ ไอ เอฟ เท่ากับ หนึ่งจุดสองห้า คูณด้วย หนึ่งพัน คูณด้วย L นะครับ หารด้วย รูทสามคูณด้วยสามร้อยแปดสิบอ่าในนี้เรามาใส่เลยนะครับ เรามาใส่ตัวนี้เลยนะครับ หนึ่งจุดสองห้านะครับก็ได้เท่ากับนะครับเท่ากับ หนึ่งสอง ห้าศูนย์นะครับ หารด้วย นะครับหก ห้าแปด จุดหนึ่งหกนะครับ ก็จะได้นะครับ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ แอมป์ L ตัวนี้นะครับ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ แอมป์ นะครับทีนี้เขาบอกว่าตามสูตรนะครับเขาบอกว่าเผื่อโหลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โหลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อโหลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้ หนึ่งจุดเก้า อันนี้ก็จะได้ เท่ากับ สองจุดศูนย์ศูนย์ L นะครับ เรามาทำตามสูตรนะครับเพราะฉะนั้นจาก ข้อมูลตรงนี้ทั้งหมดนะครับ นะครับมันก็จะได้เท่ากับเท่านี้ ทีนี้พอได้เท่ากับเท่านี้นะครับเราก็หยิบไอ้ตัวที่เรารวมทั้งหมดหรือบางทีเขาอาจจะ เฟส A เฟส A เท่ากับ เจ็ดจุดแปด เจ็ดจุด แปดห้า อ่าโอเคเฟส B เท่ากับ ก็คือ เจ็ดจุดแปดห้า เหมือนกันเฟส C เท่ากับ เจ็ดจุด แปดห้า นะครับมาจากไหน เจ็ดจุดแปดห้า ก็เจ็ดร้อย เจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า หารด้วย หนึ่งพัน นะครับ ทีนี้นะครับ เราก็มารวมทั้งหมดตัวนี้นะครับรวมได้ทั้งหมดตัวนี้นะครับก็คือได้ตัวนี้ก็คือพูดง่ายๆก็คือเอา สอง สาม หก สอง ห้า หารด้วย หนึ่งพัน นะครับ สอง สาม หก สอง ห้า หารด้วย หนึ่งพัน มันก็จะได้เท่ากับ สอง สามจุดหก สอง นะครับ สอง สาม เอ่อ หก สอง นะครับ สอง สาม หก สอง นี่เขาบอกว่า มันก็ต้องไปคูณเอาตัวนี้มาคูณด้วย สอง ศูนย์ ศูนย์ ตัวนี้นะครับ ก็ได้เท่ากับ สอง สามจุดหกสอง คูณด้วย สองจุดศูนย์ศูนย์ นะครับมันก็จะได้ สอง สามจุดหกสอง คูณสอง ก็จะได้อยู่ประมาณ สี่สิบเจ็ด จุดสองสี่ นะครับ แอมป์นะครับ ตัวนี้นะครับเราก็จะได้ เท่ากับ ห้าสิบ แอมป์เอา ห้าสิบ แอมป์ไปเลยนะครับก็คือพูดง่ายๆ up ขึ้นไปนะครับ up ขึ้นไปพอมันเหลือเศษไอ้เบเกอร์ สี่สิบเจ็ด แอมป์เนี่ยมันไม่มีนั้นเราก็ใช้เบเกอร์ ห้าสิบ แอมป์ ที่ผมใส่นะครับเบเกอร์สาม pole ห้าสิบ แอมป์ทิปหนึ่งร้อยหกสิบ แอมป์ frame นะครับ สายที่ใช้นะครับเป็นสาย สี่ ก็คือ สี่ เส้นขนาด ยี่สิบห้า square mil เป็นสาย ซี วี แล้วก็ ground เป็นหก square mil นะครับเป็น ground นี้ใช้เป็นสาย ที ดับเบิลยู นะครับทีนี้ ที่ใช้สายพวกนี้อยู่ใน cable tray หรือ wireway แล้วแต่เราจะออกแบบหรือตรงนี้เป็น conduit ก็ได้ถ้าเราเป็นเดินท่ออะไรพวกนี้แล้วแต่อันนี้ผมสมมุติว่าใช้ cable tray กับ wireway นะครับ นี่คือที่มาทั้งหมดนะครับที่เราได้ว่าไอ้ตัวเลขแต่ละตัวออกมาจากไหนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การออกแบบตรงนี้ทั้งหมดที่จริงในหลักการในการออกแบบของเขานะครับเวลาทำไปตัว load schedule พวกนี้เขาบอกว่าปกติแล้ว Lighting คือเป็นโหลดก็เรียกว่าโหลดต่อเนื่องนะครับปลั๊กมันไม่ใช่เป็นโหลดต่อเนื่องแต่เขาบอกว่าให้เผื่ออนาคตให้คิดเป็นโหลดต่อเนื่องหมดนะครับ เราก็ต้องคิดเป็นโหลดต่อเนื่องนะครับซึ่งมันก็จะเผื่อเป็นอนาคตนะครับเหมือนที่ ผมดีไซน์ไว้ในนี้นะครับ ซึ่งผมก็ หารพวกนี้ไปหมดแล้วนะครับหาร ศูนย์จุดแปด ของ power factor ไปหมดแล้วนะครับหรือถ้าทุกคนถ้าเพื่อนๆหรือน้องๆนะครับ ไม่อยากหารในนี้ก็คือใส่โหลดจริงถ้าห้าโคมก็โคมละหนึ่งร้อยวัตต์ก็ห้าร้อยแล้วเรามาทำตรงนี้อีกช่องหนึ่งเป็นตัว โหลดรวมนะครับเป็นโหลดเป็นตัว demand load ใส่เข้าไปแต่ผมจะ ทำของผมอย่างนี้นะครับแล้วแต่สไตล์นะครับการออกแบบไม่มีผิดไม่มีถูกเพราะว่าไฟฟ้าเวลาออกแบบจริงๆเนี่ยเขามีการเผื่อเยอะนะครับเพราะฉะนั้นนะเหมือนเรายกผมยกตัวอย่างตัวนี้มันแค่ใช้แค่สามแอมป์แต่ว่าสายขนาดของของมันใช้ สองจุดห้า สองจุดห้า ได้ทั้ง สิบหก สิบห้า สิบหก แอมป์ซึ่งเหลือเฟือนะครับแล้วส่วนตัว main ทุกนี้นะครับ ตัวนี้ตัว main เวลาเขาดีไซน์เขาก็มีการเผื่อนะครับเหมือนตามสูตรนะครับซึ่งมีการเผื่อเผื่อเสร็จแล้วนะครับเวลาเราใช้สาย feeder จริงๆเวลาเขาหาก็ก็ใช้แค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ feeder นั่นก็มีการเผื่ออีกเพราะฉะนั้นสายทั้งหมดเนี่ยนะครับซึ่ง ถ้าน้องๆคิดว่าเฮ้ยมันจะไม่พออะไรพวกนี้ไม่ต้องคิดเพราะว่าเขามีการคำนวณโหลดอะไรพวกนี้เผื่อสายไว้ เพียงพออยู่แล้วนะครับ ตามที่เขาดีไซน์นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเขาเขียนว่าตรงนี้ใช้ได้ห้าสิบแอมป์เนี่ยเวลาเราใส่โหลดจริงๆอะไรพวกนี้เวลา สมมุติว่า เราไม่ดูตาม เวลาเข้าสายไม่ดูตามก็เรียกว่า load schedule นี้เอาตัวอื่นมาเข้าซึ่งมันจะมีโหลดเยอะๆนะครับในโหลดแผงตัวนี้แค่ห้าสิบแอมป์มันอาจจะเกินจากนั้นเพราะนั้นเวลาเราดีไซน์เวลาเราจับ แต่ละ circuit มาใส่เวลาเราเข้าสายในแผงโหลดเราต้องเข้าสายให้ถูก ตามที่ circuit เขาบอกนะครับเหมือนแผงชื่อแผงตัวนี้นะครับ แอล พี ดับเบิลยู เอส หนึ่ง ก็คือเป็นแผงที่หนึ่ง circuit ที่หนึ่งเป็น lighting ตรงนี้นะแต่ถ้าสมมุติว่าเราไปเอาอีกแผงมาใส่เนี่ยเป็นปลั๊กเป็นเครื่องจักรอะไรเนี่ยเรียบร้อยนะครับไม่พอแน่นอนถ้าเป็นอย่างนั้นนั้นเราต้องมาดูแต่ละแผงและแต่ละแผงนะครับสื่อความหมายข้อมูลนะครับให้ตรงกับชื่อแผงนะครับ นั่นคือการออกแบบนะครับถ้าเราทำแบบนี้นะครับตามดีไซน์ก็ไม่ต้องกลัวว่า สายจะไหม้ โหลดเกินหรืออะไรพวกนี้นะครับเพราะว่ามีมีการเผื่อของสายเมนของสาย ที่จะไปจ่ายให้ตามจุดต่างๆเครื่องจักรหรือปลั๊กหรือ lighting หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะนั้นมาถูกการคำนวณใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับการดีไซน์นะครับผมก็จะอธิบาย เป็นแนวทางประมาณนี้นะครับต่อไปเมื่อเราได้ ตัวการดีไซน์แล้วนะครับการดีไซน์ทั้งหมดอย่างนี้ต่อไปก็จะเป็นการ ทำ shop ทำ shop เหมือนที่ผมว่านะครับทำ shop ทำ shop ก็เราก็ต้อง เอาข้อมูลนี้กลับมาใส่ใหม่ ข้อมูลที่เราได้มานะครับแต่ละ circuit มีอะไรพวกนี้นะครับเหมือนที่ผมเคยทำ คลิปไปก่อนหน้านั้นเราก็ถ้าจะหยิบข้อมูลตัวนี้จับใส่เข้าไปในแบบตัวนี้นะครับในแบบ shop แล้วครับไม่ใช่แบบดีไซน์ นะครับเพราะฉะนั้นเราจะไล่ไปทีละ step นะครับเราวางตำแหน่ง ของโคมเสร็จแล้วนะครับพอวางตำแหน่งเสร็จแล้วเรา ทำการดีไซน์นะครับดีไซน์ก็รายละเอียดใส่แค่ ว่าไปกินที่แผงไหนนะครับ พอรายละเอียดพวกนี้นะครับเราไม่ได้ใส่ในกระดาษตรงนี้ไว้เราก็มาใส่ในตัวแผง load schedule รายละเอียดทั้งหมดใน load schedule นะครับเวลาเราทำ shop drawing นะครับ เราก็ต้องเอา ข้อมูลใน load schedule กลับมาใส่รายละเอียดอีกทีหนึ่งใน ใน shop drawing ครับเพราะ shop drawing ตัวนี้เนี่ยเวลาเราทำเสร็จแล้วเราต้องส่งให้ผู้รับเหมาหรือลูกน้องเราไปการติดตั้งจริงนะครับเพราะการติดตั้งจริงก็คือรายละเอียดมันต้องถูกต้องนะครับและชัดเจน นะครับอันต่อไปเดี๋ยวให้น้องๆลองไปทำ shop drawing ดูนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะจะทำเป็นแนวทางของ shop drawing มาให้ อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับถ้าอาจผิดอธิบายผิดพลาดหรือขั้นตอนอะไรไปบ้างต้องขออภัย ไว้ด้วยนะครับไว้ในที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ